กราบสวัสดีค่ะมื้อนี้แอดมินก็จะพา เอฟ ซี ทุกท่านไปติดตามน้องพล ซึ่งหลายงวดที่ผ่านมาแอดมินบ่ได้ติดตามมาฝาก เอฟ ซี งวดนี้ได้ยินข่าวมาจากบ่าวที่ว่าน้องพลฝันดี มีตัวเลขเด็ดๆมาฝากเฮาแต่ว่าสิเป็นตัวใดนั้นเฮาต้องไปติดตามรับฟัง กับบ่าวที่นมอีสานใต้จะเป็นผู้พาเฮาไปติดตามสอบถามตัวเลข ไปรับฟังกันเลยค่ะ
ที่ท่านกำลังเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับ เป็นเลขของน้องพลน้องพลคนฝันแม่นเนาะนะครับน้องพลนะครับ งวดที่ผ่านมานะครับ เพิ่นเอ่อให้นะครับให้แอดวิ่งเอ่อข้างบนห้าข้างล่างข้างล่างนี่เก้านะครับเพิ่นอ่าส่ง Messenger มาเนาะนะครับอืมเอ่อนะครับนี่ข้างบนห้าครับ ข้างล่างเก้าครับนะครับ อืมนะครับ ปรากฏว่าเลขออกเก่าๆเนาะนะครับก็ถือของเพิ่นอยู่นะครับ อืม ซึ่งก็หลายงวดนะครับ ที่ผมบ่ได้ติดตามน้องพลนะครับ ก็เวลาลงคลิปนี่น้องพลนี่ก็เฉียดไปเฉียดมาบ่เข้าตรงๆนะครับก็เลยใส่อ่ามือนี้นะครับ แอดที่โทรไปหาเพิ่นเนาะนะครับ ว่าในงวดวันที่อ่าหนึ่งนะครับหนึ่งมิถุนาเนาะลืมเขียนวันที่นะครับหนึ่งมิถุนายนเนาะนะครับหกหกนะครับเอานะครับ เดี๋ยวสิว่าเอางวดใดล่ะว่าซั่นนะครับ นี่เป็นตัวเลขที่แอดได้โทรศัพท์คุยแล้วก็อัดเสียงเพิ่นไว้นะครับ เดี๋ยวเพิ่นตัวเลขนี่เพิ่นสิได้มาแบบใดเข้าไปฟังอ่าน้องพลนะครับไปพร้อมๆกันเนาะไปครับผม
ฮัลโหลครับน้องพล
ครับ
เออพอดีอายอยากฟังความฝันน่ะแหมที่ว่าน้องพลฝันน่ะแหม
ครับ
อ่า
ฝันพูดหลายมือแล้วตั้งแต่ว่าแอนฮอตวันที่เท่าไหร่เนาะมื้อนั้นลืมแล้ว
ครับเอาเอาเอาเจ้าเอาเอาที่จำได้
เอาที่จำได้เนาะ
แมน
<coughs> เดี๋ยวเสียงแหบอยู่ <coughs> ครับฝันฝันเอาเอาวันบ่อ่ะจังได
เอา
ฟัง
เอาเอาแต่ความฝัน
อ๋อครับฝันว่าอันในฝันเนาะผมฝันว่าผมไปเก็บ ไปเก็บอันลอตเตอรี่ได้พศพศสองพันห้าร้อยสามสามแปดนะครับ ประมาณนั้นนะครับ
พศไอ้ลอตเตอรี่ใบนั้นใบนั้น
หมอ แมนแมนมันใบนั้นมันเป็นพศสองพันห้าร้อยสามแปดนะครับ ประมาณนั้นนะ
อืม
ครับ แต่บัดนี้ผมไปเห็นแล้ว ผมก็ เป็นเลขอะที่ผมเห็นในในลอตเตอรี่อะมันข้างข้างหน้ามันจะเป็นสีแดงแต่ข้างหลังมันจะเป็นสีขาวนะครับ
ข้างหน้าสิเป็นสีแดง
ข้างหลังเป็นสีขาวครับ
ข้างหลังจะเป็นสีขาว
แต่ว่าเลขมันหกตัวครับ ที่ผมบอกอ่านไปนะครับ ก็คือสี่ศูนย์แปดศูนย์ห้าเก้าครับ
อ๋อสี่ศูนย์แปดศูนย์ห้าเก้า
แม่นครับ
อืม
ครับ
จำจำได้เมื่อสู้สุด
สุเลขครับ แม่นแม่นจำได้สุดโตครับ
อืม
ครับ
ก็คือย้อนความฝันว่าไปเก็บลอตเตอรี่ลอตเตอรี่ใบนั้นน่ะเป็นปีสามแปดโอ้
แม่นแม่นสองสองห้าสามแปดครับ
สองห้าสามแปดอืม
ครับ
เลขมันมีหกตัวเนาะ
แม่นครับ
เอ่อสี่ศูนย์แปดนี่เป็นตัวหนังสือสีแดง
แม่นแม่นครับ
อืมแล้วก็ศูนย์ห้าเก้า
เป็นสีขาวเป็นหนังสือตัวสีขาวครับ ครับ
หรือว่าสีมาสี่ศูนย์แปดบ่น้องพ้น
ครับบ่ฮู้เลยครับ
ขายหน้าสูงเนาะ
โอ้ยแม่นตั้งหุ่นสี่อะเฮ้ยตั้งหุ่นสี่ขายหน้าซื้อแล้วตัวพี่
ครับ
แต่แต่แต่ว่าผมฝันแล้วเมื่อคืนฝันดีครับเมื่อคืนฝันว่าเมื่อคืนแต่ว่าฝันฝันดีสองสามคืนติดกันเลยครับ
อ่าฝันว่าอย่างไรเมื่อคืน
ครับครับเมื่อคืนก็ฝันดีครับเมื่อคืนก็ฝันว่าอ่ะผมเอาเลขตัวนี้มาเสี่ยงไว้เนาะแต่ผมมันสิออกบอแค่นั้นครับแต่ว่าเสี่ยงแล้ววันนี้เลขทั้งทั้งหกตัวเลยครับ
ไอไอไอสี่สี่ศูนย์แปดศูนย์ห้าเก้าเลยบ่
แมนแมนครับผมเสี่ยงแล้วผมฝันว่าตำรวจอันตั้งกู้เฮ้าเนี่ยโอ้ยมาไล่จับผมหอนเฮือนเลยครับจับไล่ผมลักผมจนยุดลักลักผมเมื่อคืนนะตีหาแล้ว
อ่า
ครับสสีสว่างแล้วผมฝันนะฝันว่าตำรวจตั้งกู้เฮ้าเนี่ยครับมาไล่จับผมอยู่ในบ้านผมเองเนี่ยจับผมจนผมหนีออกไปไม่ได้เลยครับจับอยู่เป็นมัดเข้ามาเป็นสิบสิบคนนะครับ
โอ้มาไล่จับของพ้นนี่นะ
แม่นจับในบ้านเพราะว่าผมผมมีของผิดกฎหมายเป็นว่า
อ่า
มียาบ้าเพราะว่ามียาบ้า
อ่า
ในฝัน
มันขายยาบ้าอย่างนี้แหละสิล่ะ
นั่นนะมันว่านะฝันฝันฝัน
ฝัน
ครับ
บ้านเลขที่ของพ้นเท่าไหร่ก็
บ้านเลขที่ของผมนั่นหนึ่งหนึ่งหนึ่งห้าเนี่ย
หนึ่งหนึ่งห้า
แม่นครับ
อืมน้องพ้นตอนนี้อายุเท่าไหร่สี่สิบเท่าไหร่นะ
สี่สี่สี่สิบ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 สี่ครับ
สี่สิบสี่
สี่สามสี่สามสี่สี่ครับสี่สี่นะครับอ่อนแล้ว
สี่สิบสามอย่างสี่สิบสี่เนาะ
แม่นครับแม่นครับ
อืม
ครับ
ครับโอ้ฝันฝันมาหลายมือบ่ไอ้ที่ที่ตำรวจจับนี่
เมื่อเมื่อคืนนี่ครับเมื่อคืนฝันนี่ประมาณเลย
เอ่อไอ้คืนก่อนนั่นว่าฝันดีฝันว่ายังไง
คืนก่อนก็ฝันว่ามีเด็กมีสาวสาวซ้ำน้อยสองคนมาถามอ่ะถามผู้นึงถามมันฝันนะในฝันมีผู้ชายสองคนวันนี้เขามาถามพี่อายนั่นนะว่าเพื่อนอันผมเพื่อนผมอยู่สายเอ็นซีนะ
อ๋อ
สาวเด็กน้อยประมาณอยู่ประมาณสักรุ่นรุ่นแบบสามสิบไม่น้อยนี่แหละครับประมาณสามสิบไม่น้อยนี่ครับสองคนนะ
มาถามหาน้องพล
แม่เราถามหาผมว่าสิมาหาผมหาผมมามาหาผมอยู่หอนเฮือนอ้ายเพื่อนเขาบอกว่า มาทางเดินมาทางนี้ก็เขาซอยนั่นเดินไปเกิดตรงไปก็เห็นเลยเป็นว่าสินะในฝันนะครับเพื่อนคืนก่อนครับ
อืม เพิ่นสิ
แล้วผู้หญิงคนนั้นก็เข้ามาฮอดบ้านผมเลยกับตัวสองคนครับเป็นอายุประมาณไหนสามสิบครับประมาณนั้นนะครับ
อ่า
สูสีสามสิบนะครับสามสิบสามเอ็ดนี่แหละครับประมาณนั้นแหละครับ
เพิ่นเพิ่นถามหาให้นางหั่นเนี่ย
เพิ่นก็ถามอ้ายเพิ่นนั้นว่าเพื่อนผมอยู่ไสเพิ่นมาเพิ่นสิมาหาผมจังซี่นะสองคนเนี่ยครับ
อืม
แต่มาฮอดฮอดฮอดบ้านผมอยู่มาฮอดแล้วก็ เพิ่นก็ฮอดแล้วผมก็เขามายกมือไหว้ผมแล้วผมก็เออเอาตังค์ให้เขากินเพิ่นว่าเพิ่นว่าเพิ่นหิวข้าวเพิ่นว่า
อืม
ผมก็เลยไปหากับข้าวให้ให้กินแล้วพอกินข้าวเสร็จแล้ว กินข้าวเสร็จแล้วปุ๊บผมก็ เออเก็บถ้วยเก็บหยังไปเอาไปล้างบัดนี้หันมาหายหมดเลยครับ
อืม คนมาหา
โอ้แปลกเลยอะฮะ
คนที่มาหาหายหมดเลย
แม่นสองคน
เป็นผีหลอกหรอบ่เฮ้ย
เออโมโหแล้ว แค่นั้นแหละโมโหวันดีด้วยวันดีแต่ว่าแค่นี้เลยอ่ะ
อืม
อืมสองคนเนี่ยแค่นี้แหละครับที่ได้เลยมากฝัน
อ๋อหลังจากที่ได้เลขตัวตัวหกตัวนี้มามาฝันดีเนาะ
แม่นแม่นหมายถึงว่าเห็นว่าเมื่อคืนวันที่สิบสิบสิบเก้าเป็นวันพระวันร้อนนั่นแหละที่ผมฝันว่าเรือมาจับฮอดเฮือนนะ
อื
ว่าเนี่ย
มบ่แม่นเลข
ก่อนก่อนที่ฮอด ก่อนที่ฮอดวันที่ยี่สิบมื้อนี้เนาะ
เอ่อบ่แม่นเลขสี่คิวหรอบ่
นั่นแหละ โมโหแล้วครับอายุก็ถ้ามันเขาเขาพกโตก็ดีถ้ามันเขาก็ถ่ายหน้าซื้อตัวทั้งหูสั่น
อืม เอ่ออันนี้ก็เป็นความฝันเนาะน้องพลเนาะ
แม่นแม่นแม่นกับความฝันนอกนั่นแหละเรื่องจริงนะ
เออ เพราะว่าน้องพลเคยฝันแม่นเด้ถ้าเกิดว่ามียิ่งมาหานี่
ผมว่าแม่นแม่นมันเขาครับต้องยิ่งมาหาเขาครับ
อ่า อืม
จำได้อยู่ครับจำได้อยู่
ไอ้ตอนนั้นแม่ยิ่งอายุเท่าไหร่นะสามสิบสามสิบเอ็ดนี่ที่ออกตอนนั้นเนาะ
แม่นแม่น แม่นแม่นครับ
อืมไอ้นี่ก็อายุกับรุ่นราวคราวเดียวกัน
แม่นแม่นประมาณสามสิบสามเอ็ดครับประมาณนั้นแหละครับ
อืม
สองคนครับพอมาหอดบ้านเนี่ยกินเขาเนาะ
อืม
ผมก็ไปหากับเขาให้ยังเพิ่นกินเรียบร้อยเอาน้ำมาให้กินเรียบร้อยก็เออผมก็เก็บ เก็บถ้วยเก็บหยังไปไว้เนาะวันนี้ครับพอเก็บไปแล้วกลับมา หาบ่เห็นสมหายจ่อยเลยสองคน
อ๋อ
นี่นะครับแค่นั้นแหละก่อนก่อนนั่นนะก่อนก่อนก่อนนั่นพอคืนมันพระ เมื่อคืนผมฝันมานั่นแหละที่บอกได้ละ
ครับสำรวจไล่จับ
เนี่ย
อืมสงสัยอยู่แล้วเนาะน้องพลเนาะ
ครับ โอ้ยจะอยู่ก็ดีตัว
อืม
เด็กถือดีหมด
ครับผม ครับได้ก็ขอบคุณน้องพลหลายๆครับผม
ครับ ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับนี่ก็เป็นตัวเลขนะครับของหลวงพ่นที่ฝันนะครับว่า เก็บลอตเตอรี่ได้เนาะนะครับอืม เก็บลอตเตอรี่ได้นะครับลอตเตอรี่เป็น ของปีสามแปดเนาะนะครับ เอ่อปีสามแปดนะครับอืม เอ่อเอาเอาเป็นปีสามแปดก็แล้วกันเนาะนะครับ เอ่อแต่ว่าของเดือนใดนี่นะครับก็คือสี่บทจำปานนั้นเนาะนะครับเอาเป็นว่า ลอตเตอรี่นะครับเป็นของงวดเอ่อปีของปีสามแปดนะครับ แล้วก็ เลขตัวนี้มันสิติดกันเนาะนะครับหกตัวนะครับน้องพ้นจำได้แม่นเลย นะครับก็คือสี่ศูนย์แปด กับห้าเอ่อศูนย์ห้าเก้านะครับอืม อ่าตัวนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับฟังฟังด้านสี่ศูนย์แปดนี่ด้านหน้านี่จะเป็นตัวหนังสือสีแดง นะครับส่วน ศูนย์ห้าเก้านี่จะเป็นตัวหนังสือสีขาว นะครับอืมเพิ่นน้องพ้นว่าจังสันเนาะนะครับในส่วน หลายคนก็สิถามแอดนะ แอดน้องพ้นบ้านเลขที่เท่าไหร่นะครับบ้านเลขที่น้องพ้นก็คือหนึ่งหนึ่งห้า อายุน้องพ้นเนี่ยก็ประมาณนะครับบ่ประมาณนะครับสี่สิบสามเข้าป้าสี่สิบสี่แล้ว นะครับอืมอาจสิมาเบิ่นก็ได้นะครับอันนี้ก็ขอทุกท่านใส่ดุลพินิจใส่วิจารณญาณในการรับชม เป็นตัวเลขความฝันของน้องพ้นและก็ฝันดีนํ ฝันว่าตำรวจจับนํนะครับอืมเอานะครับอาจสีมางวดนี้เนาะสี่ศูนย์แปด นะครับแยกเสือนะครับท่านผู้ชมนะครับศูนย์ห้าเก้าเนาะนะครับสุขดีสุขหมานจงเป็นของทุกๆท่านนะครับที่เขามาเบิ่งเนาะนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับผม